สวัสดีตอนเช้ากัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับเมื่อเราตื่นนอนมาทุกเช้าเนี่ยนะครับ ก่อนไปทำงานตอนเช้านะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย สวดมนต์บทนี้นะครับ จะทำให้ โชคดีมีชัยไปตลอดทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็จะเปิดณเมตตามหานิยม โชคลาภนะครับ เสริมความสิริมงคลให้กับเราทุกวันนะครับ เมื่อทุกท่านได้สวดมนต์ที่ผมกำลังจะบอกไปนี้นะฮะทุกๆเช้านะครับ เมื่อเราตื่นมาเนี่ย ก่อนที่เราจะอาบน้ำไปทำงานทุกๆวันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ย ทำจิตใจให้สงบนะครับ แล้วก็ สวดบทนี้ในทุกๆวันนะครับ เหมือนกับทุกศาสนาแหละครับ เหมือนกับคนจีนนะเขาก็มีความเชื่อว่าเวลาตื่นเช้ามาเนี่ยตื่นนอนมาเนี่ยก่อนออกไปทำมาหากินทุกวันเนี่ย นะครับ ก็ให้พูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะครับ ให้พูดคำแต่คำว่าโชคดีคำว่าเฮงเฮงรวยรวยนะก่อนไปทำงานนะครับ เราอย่าไปพูดในสิ่งที่มันบั่นทอนกำลังใจตัวเองนะครับ หรือสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ซึ่งเขาบอกว่ามันก็จะติดปากไปนะครับ อย่าบอกว่าไม่รวยนะครับ ต้องบอกว่ารวยรวยเฮงเฮงนะฮะ คนจีนจะบอกแบบนี้นะครับ ของคนไทยก็เหมือนกันนะครับ เราก็เวลาจะไปรบต่างๆ แต่ก่อนเนี่ยทหารนะครับ จะไปรบก็ต้องไปเสริมกำลังใจนะฮะ ด้วยการที่จะไปสักยันต์บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับ แต่ของเราเนี่ยชาวพุทธนะครับ พุทธศาสนาเนี่ยเราก็ต้องมีความเชื่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็บทสวดมนต์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะเสริมสิริมงคลให้กับเราได้อยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ จะมาแนะนำบทสวดบทหนึ่งนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ สวดแล้วก็จะทุกท่านเนี่ยก็จะเสริมสิริมงคลนะครับทำมาค้าขึ้น เมตตามหานิยมนะครับ หรือว่าปกป้องพยันอันตรายต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ บทสวดอะไรนะฮะ เรามาติดตามพร้อมๆกันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคน มารู้จักยันต์พระเจ้าห้าพระองค์กันสักหน่อย ยันต์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เมื่อนำไปติดบูชาบ้าน จะป้องกันอันตรายทั้งปวง เสนียดจันไร หรือว่าใครท่องคาถาบทนี้จะทำให้ทุกท่านเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง เพิ่มพูนเมตตามหานิยม ค้าขายดี ซึ่งมีพุทธคุณครอบคลุมจักรวาลทั้งปวง พระเกจิอาจารย์นะครับ ผู้ที่แก่กล้าวิชาอาคม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นิยมอัญเชิญพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ลงในผ้ายันและแผ่นโลหะ เช่น แผ่นทองคำ แผ่นเงิน แผ่นนาค เพื่อนำไปติดบูชาทางเข้าออกประตูบ้าน หน้าต่าง หรือหัวนอน เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจและสิ่งที่เป็นอัปมงคล ส่วนโลหะลงอักขระหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ จะนำไปม้วนเป็นตะกรุด ถักกับเชือกลงรักมอบให้กับลูกศิษย์เพื่อป้องกันศัสตราวุธของแหลมคมอาวุธปืนเพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัย บางครั้งนำมาแช่น้ำเพื่อไปทำเป็นน้ำมนต์ มาอาบและดื่มกิน ปะพรมบ้านเรือนให้ค้าขายดีเพิ่มพูนเมตตามหานิยมเสริมสิริมงคล สำหรับคำว่านะโมพุทธายะ มาใช้เป็นพระคาถาและเรียกพระคาถาที่ว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งมีพุทธคุณเหนือยันทั้งปวง และผู้ใดที่ท่องหรือบริกรรมพระคาถาบทนี้ด้วยจิตสงบและมั่นคง จะมีพุทธคุณครอบจักรวาลครบทุกด้าน เมตตามหานิยมแคล้วคลาด ป้องกันอันตรายมหาอุดมหาเสน่ห์รวมทั้งไล่พูดผีปีศาจ และป้องกันเสนียดจันไรอีกด้วย คำว่านะ หมายถึงพระกุกกุสันโธให้เขียนแทนธาตุน้ำ โมหมายถึงพระโกนาคมใช้เขียนแทนธาตุดิน พุทธหมายถึงพระกัสสปะใช้เขียนแทนธาตุไฟ ทา หมายถึงพระสมณโคดม ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน หมายถึงแทนธาตุลม และยะหมายถึงพระศรีอริยเมตไตร คือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปหลังพุทธศักราช ห้าพัน ใช้เขียนแทนธาตุอากาศ สำหรับพระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เปิดโลกให้ทุกท่านกล่าวคำว่า นะโมสามจบ ตามด้วย พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก ณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิต ยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีณเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆกล่าวบทสวดมนต์นี้นะครับอย่างน้อยก็คือสามจบในทุกๆเช้า นะครับแล้วสิ่งดีๆจะตามมานะครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับสำหรับบทสวด คาถา ยันต์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับที่ผมได้แนะนำไปนะฮะถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะนำไปสวดกันในทุกๆเช้า เพื่อเสริมความสิริมงคลแล้วก็โชคดีมีชัยตลอดไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันครับสวัสดีครับ